ນີ້ແຫຼະເນາະ ສະຫວັນເມືອງໄທ. สาวลาวใส่ชุดไทยครั้งแรกในชีวิต ขอบอกเลยว่าชุดที่ใส่คืองามแฮง ปานกับว่านี่คือสวรรค์ของเมืองไทยเลย และที่น้องมาในมื้อนี้อยู่ที่หน้าสถาอุทยานไทย มีชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายแฮงพี่น้องเอ๋ย ผู้สาวผู้บ่าวก็มาใส่ชุดไทย แล้วก็มาถ่ายรูปงามๆ กับวิวบรรยากาศดีๆ การประดับประดาและการตกแต่งคือว่าโคตรดีขนาดเลย และมื้อนี้น้องเองก็มากับพี่ฟิงค์นะคะ แล้วก็พี่แอนแน่ค่ะ แอนแน่ออนทัวร์เด้อ ไผฮู้จักแน่ แรกที่มาเด้อทุกคน คือกับเมืองสวรรค์อีหลี คนก็คือแบบหลายสุดๆ การประดับประดาแล้วก็การตกแต่งแล้วก็ความคิดของคนไทยถือว่าดีเด้อ และชุดที่ใส่ก็เป็นชุดสีฟ้า เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่มักสีฟ้าแฮง แต่ว่าเป็นคนมักสีเขียวหลายกว่า ที่มักสีเขียวย้อนว่าเกิดวันพุธได๋ จึงมักสีเขียว แต่เนื่องจากว่าสีเขียวบ่มีก็เลยได้ใส่สีฟ้าแทน และอยู่ข้างในนี่นะสามารถกินข้าวได้เด้อ แต่ว่าต้องเอาเงินไปแลกคูปองแบบนี้ เดี๋ยวสิไปซื้ออาหารการกินกันว่ามื้อนี้สิได้หยังกินเนาะ และคูปองมื้อนี้ก็มีอยู่สองใบเนาะ ใบละ 100 และมาเห็นเมนูที่บ่เคยกินนั่นก็คือกะเพราปลานั่นเอง คือตัวเองบ่เคยกินเลย ครั้งแรกในชีวิตที่จะได้กินเนาะ อยากมาลองซิมว่าเป็นแนวใด พอดีว่าเห็นหลายๆ คนกินหั้นนะ มันเป็นตาแซ่บ ก็เลยว่าอยากลองกินเบิ่ง ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นต้องปรุงแนวใด แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่มักกินเผ็ด ก็เลยขอใส่หมากพริกลงไปนำ ราคา 80 บาทเด้อ เพิ่นทอนเงินประมาณ 20 บาทกลับมา น่ากินมากๆ เลยออเจ้า และส่วนเงินที่เหลือก็คือจะมาซื้ออันนี้ต่อเนาะ บ้านน้องตุ๊กเองก็สิเอิ้นว่าสุกี้ว่าซั่น และอันนี้ก็คือพี่ฟิงค์เด้อ สาวไทย ส่วนน้องเองก็เป็นสาวลาว
เพื่อเป็นการบ่ซักช้าเสียเวลา และน้องเองก็มาแวะซื้อน้ำดื่มสามขวด เพราะว่าการกินน้ำเปล่านั้นดีที่สุดแล้ว
แล้วก็มีของกินหลากหลายอย่างแฮงเด้อ ไผอยากกินอีหยังก็สามารถซื้อกินได้ และอาหารมื้อนี้ก็มีหลากหลายอย่างแฮง มีขนมจีน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ไผที่เคยกินต้องมากินเด้อ แล้วก็มีกะเพราปลา กินครั้งแรกคือกัน แล้วก็มีสุกี้นำอีกเด้อ มาๆ พี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ จ้า กินไปโลด พอดีมื้อนี้บ่มีเงินน้องตุ๊ก หลังจากกินแล้วแล้วก็สิมาถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ ขอบอกเลยว่าพื้นที่หั้นกว้างแฮง แล้วก็มีหม่องถ่ายรูปบักหลายๆ ที่มักเที่ยว มักกิน มักถ่ายรูป แล้วก็มักย้อนยุคแบบนี้ต้องมาที่นี่เลย ไผที่เคยมานะ บอกเม้นแหน่เด้อว่าเป็นแนวใด แต่สำหรับน้องมาแล้วรู้สึกดีใจแฮง เพราะว่ามีการต้อนรับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงอีก ทีแรกก็ว่าสิมาตามหาเนื้อคู่อยู่ในนี้ว่าซั่น แต่ว่าเนื้อคู่หั้นเพิ่นมีคู่เบิดแล้วเนาะ เลยต้องได้อกหักกลับเมือหอ น้องเองก็สิขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มีหลายๆ คนถามมาว่า เป็นหยังหน้าคือใสแท้ ใช้อีหยัง เมื่อก่อนที่จะหน้าใส หน้าก็เคยพังมาก่อนเด้ หน้าแพ้สาร แล้วก็สิวขึ้นบักหลายๆ ไปหาหมอทางใดก็บ่หายจักเทื่อ เสียเงินไปบักหลายๆ สุดท้ายแล้วน้องเองก็เลยมาเปิดใจใช้ตัวนี้เลย อันนี้เป็นสบู่ ใช้ทีแรกก็ย้านแพ้หนักกว่าเก่า แต่พอใช้ไปใช้มาก็ถือแบบว่าดีขึ้นแฮง ดีขึ้นหลายเลยแหละ มีทั้งสบู่ล้างหน้า แล้วก็ครีมกันแดด แล้วก็ครีมตอนกลางคืนนำ ครบจบเลยทีเดียว สำหรับคนผิวแพ้ง่ายเด้อ แม่นไผที่เป็นสิวเป็นฝ้าสามารถใช้ได้ แถมราคาก็บ่แพงอีก บ่มีน้ำหอม เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เน้นใบบัวบกและว่านหางจระเข้
ຄຣີມທີ່ນ້ອງທາຢູ່ນີ້ກໍເປັນຄຣີມຕອນກາງຄືນ ກໍຄືບອກເລີຍວ່າຫອມຂະໜາດ ຫອມແບບທຳມະຊາດນັ້ນເອງ. ແລະນີ້ກໍເປັນຄຣີມກັນແດດເດີ ດຽວມາທາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃດ. ແລະແມ່ນໃຜທີ່ເຄີຍເປັນສິວມາກ່ອນເນາະ ຈະເຂົ້າໃຈກັນດີເລີຍວ່າມີຄວາມອຸກອັ່ງໃຈສ່ຳໃດ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເລືອກໃຊ້ໂຕໃດດີ. ແລະນີ້ກໍເປັນຄຣີມກັນແດດເດີ ດຽວຊິມາທາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃດ. ພໍເຮົາເປີດອອກມາ ເນື້ອຂ້າງໃນຈະເປັນສີຊົມພູໜ້າຮັກໜ້າຮັກແບບນີ້. ມາລອງທາໃຫ້ເບິ່ງວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ແນ່ນອນວ່າຄຣີມຕອນກາງເວັນ ແລະກາງຄືນມີຄວາມຊຸ່ມຊື່ນຂະໜາດ, ລົດຝ້າ, ລົດສິວ, ຮອຍຈຸດດ່າງດຳຕ່າງໆ, ຜິວແພ້ງ່າຍກໍສາມາດໃຊ້ໄດ້ເດີ. ສຳຄັນທີ່ຖືກໃຈແຮງຄືມັນເຮັດໃຫ້ຜິວຂາວຂຶ້ນນຳອີກ, ຜິວໜ້າຂາວຂຶ້ນກະຈ່າງໃສໄວຂະໜາດ. ແດດກໍຈະມີສອງໂຕເດີ, ແບບນີ້ກໍໃຊ້ດີຂະໜາດເລີຍເດ້, ມັນມີສອງແບບໃຫ້ທຸກຄົນເລືອກນຳ. ແລະໂຕນີ້ກໍຊິເປັນຫຼອດເປັນກ່ອງແນວນີ້, ດຽວຊິມາລອງບີບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີ ແລະລອງທາເບິ່ງວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ຈະຢູ່ໄທຫຼືຈະຢູ່ລາວກໍສາມາດສັ່ງຊື້ໄດ້ແລ້ວເດີ. ໃຜທີ່ສົນໃຈກົດຕະກ້າໄດ້ເລີຍ. ດຽວມາເບິ່ງກັນວ່າຄວາມແຕກຕ່າງເປັນແນວໃດລະຫວ່າງດ້ານທີ່ທາ ແລະບໍ່ທາ. ດ້ານທີ່ທາກໍຈະມີຄວາມອີ່ມຊ່ຳ ແລ້ວກໍຂາວກະຈ່າງໃສ, ບໍ່ມີສ່ວນປະສົມຈາກນ້ຳຫອມ ກໍຄືແບບຈາກທຳມະຊາດເລີຍ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ແບບໄວລຸ້ນຕ້ອງການ. ບິກຊີ ມີຢູ່ລາວມີຂາຍເດີ. ໃຜສົນໃຈສາມາດໄປສັ່ງຊື້ທີ່ລາວໄດ້ເລີຍ ແລ້ວກໍສາມາດສັ່ງຊື້ຕະກ້າຂອງຕົວເອງໄດ້ເລີຍເດີ. ດີຂະໜາດໃດ ຢູ່ລາວກໍຍັງມີຂາຍແລ້ວ, ເປີດເລີ່ມກວ້າງໄວຂະໜາດ. ມາ ດຽວຊິມາລອງລ້າງໜ້າໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ຄືແຕ່ງໜ້າແລ້ວ, ແຕ່ງໜ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມີແຕ່ທາກັນແດດຊື່ໆ. ເອົາສະບູໃສ່ນ້ຳແລ້ວກໍມາຖູໆໃສ່ໜ້າໄປເລີຍ, ລ້າງແບບທຳມະຊາດແຮງ. ກ້ອງກໍຄືກ້ອງສົດເດີ, ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຟິວເຕີຫຍັງເລີຍ. ສະບູກໍຄືຕີແຕກເປັນຟອງງ່າຍແຮງ. ລ້າງໜ້າຕາມອັດທະຍາໄສຂອງຕົວເອງໄປເລີຍເດີທຸກຄົນ, ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ລ້າງສັກພັກແລ້ວກໍຊິມາລ້າງນ້ຳອອກ.